ภาษาจีนกลางในไต้หวัน ประโยคคำถามตอบอากาศหนาว ที่ไต้หวันหนาวหรือยัง ไต้หวัน冷不冷ไต้หวันก็คือไต้หวัน 冷หนาว不冷หนาวไม่หนาวนั่นเองนะคะ ก็คือหนาวหรือยังนั่นแหละไต้หวัน冷不冷ไต้หวัน冷不冷ที่ไต้หวันเข้าหน้าหนาวแล้ว在台湾已经是冬天了在ก็คืออยู่ไต้หวันไต้หวัน已经ก็แล้วนะคะ是คือ冬天หน้าหนาวหรือว่าฤดูหนาวนั่นเองนะคะ在台湾已经是冬天了在台湾已经是冬天了เมืองไทยหนาวไหมหรือว่าประเทศไทยหนาวไหมใช้คำเดียวกันนะคะ泰国冷吗泰国คือประเทศไทยเมืองไทย冷หนาวมาไหมหรือว่า冷不冷ก็ได้นะคะใช้คำเดียวกับที่ถามประเทศไต้หวันก็ได้泰国冷吗泰国冷吗เมืองไทยไม่หนาวเท่าไหร่泰国没那么冷泰国คือประเทศไทยเมืองไทย没แปลว่าไม่那么冷ก็คือหนาว没那么冷ก็คือไม่หนาวเท่าไหร่หนาวนิดหน่อย泰国没那么冷泰国没那么冷ที่เมืองไทยอากาศกำลังเย็นสบาย在泰国天气凉爽在ก็คืออยู่ที่ก็ได้นะคะในที่นี้ไทย国ประเทศไทยเมืองไทย天气คืออากาศนะคะ凉爽ก็คือเย็นสบาย เย็นก็คือเหลียงนะคะ爽คือสบายเหลียง爽ก็คือเย็นสบาย在泰国天气凉爽在泰国天气凉爽ได้ยินว่าไต้หวันหิมะตก听说台湾下雪了听แปลว่าฟังนะคะ说แปลว่าพูด听说ก็คือได้ยินที่เขาพูดนะคะคือฟังที่เขาพูดมาว่างั้นไต้หวันไต้หวัน下雪了ก็คือ下雪แปลว่าหิมะตก了ก็คือแล้ว下雪了听说台湾下雪了หิมะตกบนภูเขาของไต้หวันไต้หวัน山上下雪ไต้หวันคือไต้หวัน山上ก็คือบนเขา山แปลว่าภูเขานะคะ上ก็คือข้างบนบนเขา山上下雪ก็คือหิมะตกไต้หวัน山上下雪ไต้หวัน山上下雪หิมะไม่ได้ตกทุกวัน不是每天都下雪不是คือไม่ใช่每天ทุกวัน都ทั้งหมด下雪ก็คือไม่ได้ตกทุกวันไม่ได้ตกทั้งหมดทุกวัน不是每天都下雪不是每天都下雪ปีนี้หนาวกว่าปีที่แล้ว今年比去年冷今年คือปีนี้ปีคือเปรียบเทียบกันนะคะกว่า 去年ก็คือปีที่แล้ว冷หนาว今年比去年冷今年比去年冷อากาศเมืองไทยปีนี้ค่อนข้างหนาว今年泰国的天气比较冷今年คือปีนี้泰国ประเทศไทยเมืองไทย天气อากาศ比较冷ก็คือการเปรียบเทียบก็คือหนาวกว่าหนาวมากขึ้นนะคะ今年泰国的天气比较冷今年泰国的天气比较冷ทางเหนือหนาวกว่าที่อื่น北方比其他任何地方都冷北方คือทิศเหนือด้านเหนือทางเหนือนะคะ比คือการเปรียบเทียบ其他地方ก็คือที่อื่นๆ都冷ก็คือหนาวกว่า北方比其他任何地方都冷北方比其他任何地方都冷บนภูเขาอากาศก็หนาวจัด在山上天气非常寒冷在คืออยู่หรือที่山上ก็คือบนภูเขา天气อากาศ非常คือมาก寒冷ก็คือหนาวจัด在山上天气非常寒冷在山上天气非常寒冷ภาคกลางไม่หนาวมาก中部地区不是很冷中部ก็คือภาคกลางนะคะพื้นที่ตรงกลาง地区ก็คือพื้นที่不是ก็คือไม่มากไม่ใช่นะคะ很冷很แปลว่ามาก冷แปลว่าหนาวก็คือไม่ใช่หนาวมาก中部地区不是很冷中部地区不是很冷ภาคใต้ฝนตกบ่อย南方经常下雨南方ก็คือทางใต้นะคะ经常ก็คือบ่อย下雨ฝนตก南方经常下雨南方经常下雨ภาคอีสานหนาวเย็นบ้างบางวัน东北有一些寒冷的日子东东แปลว่าภาคตะวันออกนะคะเปแปลว่าเหนือก็คือ东北ก็คือภาคอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะคะ有ก็คือมี一些บาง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 อย่างนะคะ寒冷คือหนาว日子ก็คือวันวันที่หนาวมีบ้างวันที่หนาว东北有一些寒冷的日子东北有一些寒冷的日子ฉันอยากไปไต้หวันบ้างจัง我好想去台湾我คือฉัน好想ก็คืออยากมากอยากอยากอยากอะไรแบบนี้นะคะ去คือไปไต้หวันคือไต้หวัน我好想去台湾我好想去台湾。
ฉันก็อยากไปเมืองไทย我也想去泰国我ฉัน也ก็想คืออยาก去ไป泰国ประเทศไทยเมืองไทย我也想去泰国我也想去泰国ฉันอยากไปดูหิมะตกที่ไต้หวัน我想去台湾看雪我ฉัน想อยาก去ไปไต้หวันไต้หวัน看คือดู雪คือหิมะหิมะตกก็ได้นะคะจะบอกว่า下雪ก็ได้นะคะ我想去台湾看下雪ก็ได้我想去台湾看雪ก็ได้นะคะความหมายเหมือนกันฉันอยู่ไต้หวันก็ไม่ได้ไปดูหิมะตก我在台湾也没去看下雪我ฉัน在อยู่ไต้หวันไต้หวัน也ก็没ไม่去ไป看ดู下雪หิมะตก我在台湾也没去看下雪我在台湾也没去看下雪อากาศจะหนาวจัดช่วงเช้าและช่วงเย็น早上和晚上都很冷早上ก็คือตอนเช้าฮั่นคือกับถ้าเป็นภาษาจีนแผ่นดินใหญ่จะใช้คำว่าจะอ่านว่าเหอนะคะ晚上คือตอนเย็น都很冷จะหนาวมากนะคะ早上和晚上都很冷早上和晚上都很冷。